การค้นพบสารเซซามินในงาดําซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งการค้นพบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากถือเป็นการพัฒนาเป็นอีกก้าวของวงการแพทย์และที่สําคัญนี่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับเพราะว่าสารเซซามินที่พบนั้นจะไปยับยั้งเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์จากการถูกทำลายหรือพูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยครับ ถือว่านี้เป็นข่าวดีนะครับในวงการวิจัยและวงการแพทย์ของไทยและเป็นอีกหนึ่งความหวังของผู้ป่วยครับเมื่อนักวิจัยของภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยายลัยเชียงใหม่นะครับได้วิจัยและค้นพบว่าในงาดํามีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าสารเซซามินที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสื่อมจากอาการเจ็บป่วยหรือได้รับการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุได้เป็นครั้งแรกของโลก รองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศน,นะครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยายลัยเชียงใหม่ท่านก็เปิดเผยข้อมูลนะครับบอกว่ามีการวิจัยค้นพบว่าเมล็ดงาดำเนี่ยมีสารเซซามินอยู่ภายในซึ่งสารดังกล่าวนี้นะครับจะสามารถช่วยในการยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกําเนิดของเซลล์สลายกระดูก<ะ>ที่ทําให้เกิดเป็นโรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนได้ โดยจะเข้าไปทำให้แคลเซียมนั้นประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้นะครับยังช่วยรักษาฟื้นฟูโรคที่เกี่ยวกับสมองด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดแตกที่ส่งผลทำให้ท้ายที่สุดนั้นผู้ป่วยที่เป็นอาการแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอัมพาตนะครับสุดท้ายก็คือประเด็นสำคัญที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของโรคมะเร็ง สารเซซามินนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ครับคุณผู้ชมครับที่เป็นน้ําเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งพร้อมกันนี้ก็จะค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมาอีกด้วย <ฮะ S 1> โดยโดรปรัชญาเนี่ยนะครับบอกว่างานวิจัยนี้ถือว่าเป็นความสําเร็จอย่างมากเพราะว่าสามารถนําผลงานวิจัยที่เคยอยู่บนหิ่งเนี่ยมาต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์ได้มีการน,นําเม็ดงามมาสกัดผลิตเป็นอาหารเสริมได้โดยไม่ผลข้างเคียง แล้วก็ที่สําคัญดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะการค้นหาสารเซซามินที่อยู่ในงาดํจาจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งเป็นครั้งแรกของโลกขณะนี้มีการจดสิทธิบัตรไปแล้ว3ประเทศนะครับก็คือไทยมาเลเซียและก็ที่สหรัฐอเมริกาและมีการตีพิมพ์วารสารในอเมริกาถึงประเด็นนี้อีกด้วยอย่างไรก็ตามครับอาจารย์ก็เตือนบอกว่าไม่ควรนำงาดำดิบเนี่ยมารับประทานโดยตรงเพราะว่างาที่กินเนี่ยเป็นเม็ดจะไม่ย่อย แล้วที่สําคัญเนี่ยอาจจะมีผลก็คือทําให้ท้องอืดต้องนํามาคั่วให้สุกเสียก่อนนะครับและในกระบวนการคั่วเนี่ยหากใช้ความร้อนมากจนเม็ดงาไหมเนี่ยอาจทาให้โปรตีนบางชนิดในงากลายเป็นสารพิษได้นะฮะทางที่ดีก็ฟังแบบนี้แล้วหลายคนรีบวิ่งไปหางาดําเลยนะฮะจะรับประทานอย่างที่อย่างที่อาจารย์เตือนเอาไว้นะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วได้ผลมากๆก็คือต้องเป็นสารสกัดออกมามนะฮะก็เดี๋ยวติดตามหลังจากนี้ว่าในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะทำออกมาเป็นอาหารเสริมได้เมื่อไหร่อย่างไร